สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือเด็กกำพร้า สงเคราะห์ด้านการศึกษา สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย และให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือเป็นส่วนรวม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เพื่อให้การดำเนินงานมีความต่อเนื่อง เป็นไปโดยเรียบร้อย ติดตามได้จากสารคดี ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอดค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ก่อกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆรวมทั้งผู้ด้อยโอกาสให้มีกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นต่อไปได้ เมื่อมีสาธารณภัยเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย ภัยหนาว และภัยอื่นๆในเขตกรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอันเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น พร้อมทั้งเชิญพระราชดำรัสที่ทรงห่วงใยไปยังประชาชนที่ประสบภัยเพื่อให้มีกำลังใจให้ผ่านวิกฤตไปได้ซึ่งเป็นไปตามพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ว่า ให้ไปให้ความอบอุ่นไปช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากด้วยฉับพลันทำให้ผู้ประสบภัยได้รับการช่วยเหลือมีกำลังใจที่จะปฏิบัติงานต่อไป
เ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นั้น ได้ทรงพระราชทานกำเนิดมา เกือบ60 ปีแล้วครับ58 ปีแล้วก็มีแนวทางอย่างที่พวกเรารับทราบกันอยู่ก็คือภัยพิบัตินะครับ ภัยพิบัติเกิดความทุกข์ยากกับราษฎรก็ขอให้มูลนิธิราชประชาเนี่ยไปช่วยเหลือโดยร่วมมือกันนะครับระหว่าง ราชการเอกชนประชาชนก็มีส่วนร่วมในการบริจาคความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอันที่จริงนี่มีหน่วยงานราชการก็ดูแลอยู่แล้วแต่ว่ากฎระเบียบต่างๆนั้นอาจจะล่าช้า ราชประชานุเคราะห์ก็ต้อง รีบ หมายความว่าเข้าถึงได้ก่อน พอรู้ปั๊บเราไปได้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราอ่อนตัวในการเข้าหาประชาชน ไม่มีกฎระเบียบใดๆรองที่มาจะขัดขวางการปฏิบัติงานของเรานะครับหนึ่งความรวดเร็ว นะครับสองตรงจุดเขาต้องการอะไรแล้วก็ไปช่วยตรงนั้นนะครับ อยากจะได้อะไรเราก็สรรหาไปให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยหนาวภัย น้ำท่วมไฟไหม้ มันมีทั้งสิ่งของที่ท่านพระราชทานให้แล้วก็เงิน จำนวนหนึ่งซึ่ง ก็เป็นเงินปริมาณที่ เพียงพอที่จะเขาจะดำรงชีวิตอยู่ได้แล้วก็ตั้งตัวได้ในเบื้องต้นครับ
และจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 ซึ่งพบครั้งแรกที่สาธารณรัฐประชาชนจีน มาตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช 2562 ทางองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ประกาศให้การระบาดนี้เป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศ และประกาศให้เป็นโรคระบาดทั่ว ซึ่งจากนิยามของ WHO โรคระบาดทั่วจะเกิดขึ้นเมื่อมี 3 เงื่อนไข คือ การเกิดขึ้นของโรคใหม่ในประชากร เกิดการติดเชื้อในร่างกายมนุษย์ และทำให้เกิดการเจ็บป่วยรุนแรง และเชื้อโรคแพร่กระจายได้โดยง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างมนุษย์ การเสียชีวิตด้วยโรคโควิด -19 ไม่ใช่การเสียชีวิตแบบปกติธรรมดา แต่เป็นการเสียชีวิตที่โดดเดี่ยว บางคนตายโดยไม่ได้สั่งลาครอบครัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทย ทำให้เด็กและเยาวชนในบางครอบครัว ขาดโอกาสในการศึกษา เนื่องด้วยบิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครอง ที่อุปการะเสียชีวิตจากการติดเชื้อโรคดังกล่าว ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จึงรับเด็กและเยาวชนเหล่านั้น เป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆเหมือนกับกรณีเด็กกำพร้าจากสาธารณภัยอื่นๆ ที่มูลนิธิดำเนินการอยู่แล้วตามหลักเกณฑ์ อันเป็นการมอบโอกาสให้เด็กและเยาวชน สามารถศึกษาเล่าเรียนได้สูงสุดตามความสามารถ ให้เป็นดังแสงเทียนส่องทาง ให้เดินผ่านพ้นความมืดมิดในชีวิต เพื่อที่จะไปสู่อนาคตอันสดใส และส่งต่อโอกาสให้กับผู้อื่นต่อไป
โดยเฉพาะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ก็เกิดเหตุการณ์ รุนแรงเกี่ยวกับเรื่อง การระบาดของโควิด -19 ซึ่งทำให้ ประชาชนเดือดร้อนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก และในบรรดาผู้ที่ เสียชีวิตไปนั้นก็มีบุตรหลานของท่านนั้น เมื่อผู้ปกครองไม่อยู่ ก็ จำเป็นที่ต้องรับการดูแลจาก ทางภาครัฐเอกชนนะครับ ภาครัฐก็จะเข้ามาดูแลโดยกระทรวงพม.เมื่อ จัดหาผู้ปกครองหรือว่าหน่วยงานที่ดูแลได้แล้ว ถ้าหากมีการ ต้องการศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติมก็ส่งมาที่ราชประชา ซึ่ง ปกติแล้วราชประชาก็จะให้ทุนการศึกษาแก่บุตรหลานของผู้ที่เสียชีวิตจากภัยพิบัติเนี่ย ให้ร่ำเรียนไปจนทั้ง ไม่อยากจะเรียนหมายความว่าเรียนจนสุดความสามารถ จนกระทั่งถึงอายุ 25 ปี เราจะให้เรียนตลอดนะครับให้ทุนเรียนหนังสือ ถ้าหากว่าต้องการจะอยู่กับ ญาติพี่น้องก็ไปอยู่กับญาติพี่น้องแต่ทุนนี้ให้ ถ้าหากว่า ต้องการจะมาเรียนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่กินนอนอยู่ประจำกับเรา เราก็รับดูแลรักษาแล้วก็ส่งเสริมให้เรียนไปเรื่อยๆนะครับตามที่ว่าคือ ถึงอายุ 25 ปีนะครับ
โดยเด็กและเยาวชนที่ไร้ผู้อุปการะสามารถเลือกที่จะเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19 ถึง 43 และ 45 ถึง 57 ซึ่งเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ตั้งอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทย เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ในเบื้องต้นมูลนิธิได้มอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022811902 ในเวลาทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุด ตรวจสอบรายชื่อโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ได้ที่ www.rajk.org
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาอย่างต่อเนื่อง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบอุทกภัยจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่ในพื้นที่จังหวัดต่างๆซึ่งปัจจุบันจังหวัดนครราชสีมายังคงมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชน จึงโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาต่อเนื่องเป็นวันที่ 7 เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน โดยในวันนี้ณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลชีวานอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารพระราชทานแจกจ่ายให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลชีวานจำนวน 2 มื้อ มื้อละ 2,500 กล่อง สำหรับเมนูอาหารได้แก่ข้าวสวยผัดพริกแกงหมูผัดกะเพราหมูผัดผักหมูไข่เจียวและไข่ต้ม ประชาชนซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดในวันนี้ขอเสนอกรมส่งเสริมสหกรณ์สนองพระราชปณิธานในการน้อมนำวิธีการสหกรณ์ไปพัฒนาส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรเกิดความเข้มแข็งเพื่อประโยชน์ของสมาชิกและชุมชนให้สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน
ของโครงการพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือนะครับที่ เกษตรกรของภาคเหนือเนี่ยหรือประชาชนในภาคเหนือเนี่ย มีหลายชนเผ่าด้วยกันนะครับทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็นำไปขยายผลใน สหกรณ์โครงการหลวงพบพระที่จังหวัดตากนะครับเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยเกษตรกรในพื้นที่ตรงนี้นะครับเขาประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรเนี่ยเป็นลักษณะของการทำไร่เลื่อนลอยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของการทำลายป่าเรื่องของการ พื้นที่ต้นน้ำนะครับที่ถูกทำลายไปนะเราก็ร่วมกับโครงการ พัฒนาสถาบันพัฒนาที่สูงนะครับในการที่จะเข้าไปสนับสนุน ในรูปของสหกรณ์โครงการหลวงในโครงการหลวงเนี่ยนะครับเราก็จะมีสหกรณ์อยู่ในพื้นที่จังหวัดต่างๆสนับสนุนเขาในเรื่องของเงินทุนนะครับเรื่องของการบริหารจัดการในสหกรณ์เรื่องของการจัดทำบัญชีต่างๆการรวมกลุ่มกันเราก็ไปแนะนำให้สมาชิกเหล่านี้นะครับเขาได้ปลูกผักนะปลูกพืชเมืองหนาวนะไม่ว่าจะเป็นพืชผักหรือว่าอะโวคาโดหรือ มะคาเดเมียเราจัดการเรื่องการตลาดให้เขาซึ่ง จากผลที่เราได้ดำเนินการเนี่ยนะครับทำให้ พี่น้องสมาชิกสหกรณ์เหล่านี้เขามีรายได้เป็นประจำทุกวันนะครับรวมถึงสามารถที่จะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมตรงนั้นนะครับป่าต้นน้ำตรงนั้นด้วยนะครับทำให้ในเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็อุดมสมบูรณ์
สหกรณ์พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงพบพระจำกัด ตั้งอยู่อำเภอพบพระจังหวัดตาก สภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน มีราษฎรชาวไทยภูเขาหลายเผ่าอาศัยอยู่ อาทิ เผ่าม้ง และเผ่ามูเซอร์ ซึ่งเมื่อปี 2560 มูลนิธิโครงการหลวง มอบหมายให้สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน ดำเนินการพัฒนาด้านงานส่งเสริมและขยายผล โดยนำองค์ความรู้โครงการหลวง และเชื่อมโยงองค์ความรู้จากงานวิจัยพืชผักเมืองหนาวเข้าไปส่งเสริม นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง อาทิ กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้สนับสนุนให้สมาชิกสหกรณ์ทำการเกษตรอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารให้มีความมั่นคงในด้านอาชีพ โดยสนับสนุนปัจจัยการผลิต โดยเฉพาะเงินทุนและเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มผลผลิตที่ดีได้มาตรฐาน และปลอดภัยต่อผู้บริโภค รวมถึงรับซื้อรวบรวมผลผลิต และจัดหาตลาดรองรับผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิก เช่น ผักสลัด Red Oak Green Oak Green Cos พริกหวาน จากการดำเนินงานด้านสหกรณ์การเกษตรตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้ สามารถแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แนวทางในการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์ในโครงการหลวงทั้งสองแห่งนะคะ เราได้น้อมนำค่ะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็แนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ มาเป็นแนวทางในการส่งเสริมสหกรณ์ให้เขารู้จัก เศรษฐกิจพอเพียงทั้งในการดำเนินชีวิตประจำวัน แล้วก็ในการประกอบอาชีพค่ะ เรามีสถิติตัวเลขว่าเมื่อเทียบกับเส้นความยากจน แล้วก็รายได้เดิมของเขาแล้วเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มขึ้นทุกปี ตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปัจจุบันนะคะ ในเรื่องของหนี้สินทำให้เขาสามารถปลดหนี้ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตเมื่อเราส่งเสริมทำการเกษตรที่ถูกต้องแล้ว ต้นทุนการผลิตก็ลดลง ก็เป็นที่มาของรายได้ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งก็เป็นไปตามพระบรมราโชวาทหรือว่าพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็เป็นการต่อยอดและขยายผลค่ะ
ผลสำเร็จของการพัฒนาด้านอาชีพและส่งเสริมการเกษตร สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิก และในปีนี้สหกรณ์พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงพบพระจำกัด ได้รับคัดเลือกเป็นสหกรณ์ดีเด่น ในพื้นที่โครงการหลวงอันดับที่ 1 ที่มีผลผลิตมีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาด สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและยังได้ขยายผลไปสู่เกษตรกร2ตำบล ได้แก่ ตำบลคีรีราษฎร์ และตำบลรวมไทยพัฒนา ปัจจุบันสหกรณ์พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงพบพระจำกัดมีสมาชิก 66 คน มีทั้งทำการเกษตรแบบผสมผสานครบวงจร เลี้ยงสุกร ไก่พันธุ์พื้นเมือง วัวพันธุ์พื้นบ้าน ปลูกหญ้าเนเปีย ผักขึ้นช่าย และครอบครัวนายจู เป็นราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ปลูกพืชเศรษฐกิจ เช่น บุก ที่นำไปแปรรูปมาจากหัวบุก ไม้ผล ปลูกอะโวคาโด เป็นอีกหนึ่งสมาชิกสหกรณ์การเกษตร ที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้น บอกว่าทุกวันนี้ครอบครัวอยู่ดีมีความสุข ณ วันนี้ราษฎรชาวอำเภอพบพระ นอกจากจะสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเข้มแข็ง ประชาชนและชุมชนในชนบทที่ได้ดำเนินการตามแนวพระราชดำริ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้ว ยังได้ป่าผืนใหญ่ของประเทศที่สมบูรณ์กลับคืนมาด้วย นับเป็นความโชคดีของปวงประสบกนิกรชาวไทยอย่างยิ่ง ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลเพียงใด ก็ได้รับสายธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าแผ่นดิน ปกเกล้าปกกระหม่อมอย่างทั่วถึง
กลุ่มสมาชิกสหกรณ์ท่านทำแผนมาได้ควบคุมดีผมว่า คือสามารถที่ว่าจะสร้างกลุ่มแล้วก็ เรา ควบคุม การส่งสินค้าอะไรนี่ก็ คือเราควบคุมได้คือ โดยที่ว่าไม่โดน กดขี่กัน มากเกินครับ แล้วก็ผลประโยชน์ตอบแทนได้สูง ครับแล้วก็ประทับใจมากภูมิใจหลังจากที่ทำตามคำสอนของในหลวงก็ ชีวิตก็เปลี่ยนมาก ถือว่าดีกว่าเดิมมากขึ้นเลยครับ ดีใจที่ท่าน เปิดโอกาสแล้วก็ หาช่องทางดีๆมาช่วยเหลือลูกหลานของท่าน ได้มาก มากเลยจริงๆครับ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ